เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ก็มานานแล้วนะเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาไงเร็วกว่านั่งเรือเยอะ
นายรู้ใช่ไหมว่าพวกเราจะมาที่นี่เพื่ออะไรเน่ะ งั้นพวกเราจะไปสำรวจที่นี่กันดีกว่า ฮะ นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่ มัน นายคิดว่านี่พวกเราอยู่ที่ไหนล่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นมิติเล่งสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นมาชั่วคราวอะนะ
งั้นแสดงว่าที่นี่คือมิติเร่งสมุติ สินะ แสดงว่ามันต้องมีศัตรูแอบเล็งเราอยู่แน่ๆนี่มาดูนี่สิ
อะไรเหรอ นี่มันสนามประลองนี่ว่า เอาจริงดิ ศัตรูเขาน่าจะเรียกคุณเรามาสู้เลยอย่างนั้นเหรอ
มันตั้งใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ เหมือนว่าจะเป็นจริงสินะ เพราะว่า พลังอันลึกลับแบบนั้นน่ะ มันก็ต้องมีใครอยากได้อยู่แล้วแหละ นี่มัน มิติถูกบิดแยกออกไป พวกเรากำลังแยกเป็นสองฝั่ง เอ้ย ดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะถูกแยกกับฉันสินะ ไม่เป็นไร จากที่ดูแล้วศัตรูน่าจะอยู่ห่างจากฉันประมาณ 5 เมตร จากค่าการตีกลมิติของการมุมมองของฉันแล้วก็ ฉันจะต้อง หมุน 360 องศา no scope ในการยิง sniper ออกไป ให้โดนก่อนที่มันจะตั้งตัว
เออกูยังไม่ได้ทำอะไรหรอกอ่ะล้อเล่นนะฉันจะไปตายด้วยปืน sniper โง่ทำไมล่ะฮ่าฮ่าแกช่วยฉันไม่ได้หรอก จงติดอยู่ในฝันลายตลอดกาลซะฮ่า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 
เมื่อก่อนน่ะ ฉันเคยมีเพื่อนอยู่นะ ชื่อว่าพาวน่ะ แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแล้วนะ
ตระกูลบูมบูมอย่างงั้นเหรอบังอาจนักที่มาเกรียนฉันน่ะเฮ้อเฮ้อ
นั่นมัน ภาพในอดีตของฉันเหรอ
ไว้แสบมากเลยนะ
มันคืออะไรกันน่ะ
พวกตระกูลบูมบูมเดี๋ยวได้เจอดีแน่
อดีต ปัจจุบัน อนาคต สิ่งที่เรารับรู้ได้คือ เข้าใจแล้วล่ะ ความปรารถนาอันแรงกล้า จะพาฉันเข้าสู่พลังแห่งมิติใหม่นี้ โลกนี้น่ะ ไม่มีสีสันเอาซะเลย ฉันคิดอยู่แบบนั้นได้หลายปีเลยแหละ โลกนี้น่ะ มันไม่มีสีสันหรอก แต่คนที่ทำให้มันมีสีสันน่ะ ก็คือพาว ฉันไม่รู้นะว่าเขามาจากที่ไหน แต่ว่าอาจจะมาจากความเป็นไปได้ต่างๆที่มีทั่ว หรืออาจจะเป็นมิติแยก อะไรประมาณนี้ แต่ว่าทางด้านนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะ